อืม
โอเค เอ่อ คนที่จะมาเที่ยวราชบุรีนะคะ จะมาเที่ยวสวนผึ้งแวะ Moai Coffee มีกาแฟแล้วก็มีชา มีให้กินหกสิบเจ็ดสิบบาท
นี่ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
และตอนนี้กำลังเลี้ยง
เลี้ยงแกะ
เลี้ยงแกะ เป็นเด็กเลี้ยงแกะ ไม่ใช่โกหกนะ แต่ว่าแกะจริงๆ น่ารักด้วย
อันนี้เป็นสโตนเฮนจ์
อันนี้สโตนเฮน เลี้ยงแกะน่ารักด้วย แล้วก็มีมีมุมของฝาก
มีชื่อครับแกะแต่ละตัวมีชื่อเนี่ยน้องอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
มีบัตร มีชื่อ
ชื่ออะไรครับ สวีทฮาร์ท
วีนะ
ชื่อสวีทฮาร์ทครับสวีทฮาร์ทชื่อสวีทฮาร์ท
น้องคนนี้ชื่อไซลับน้องน้ำหวาน
ร้านโมไอ Moai Coffee ครับ Moai Coffee ไม่ได้อยู่บนเกาะฮิสเตอร์นะ นี่เป็น shop Moai shop แล้วเป็น coffee อีกครั้งหนึ่งเป็น coffee ครับให้ดูครับชัดนะ Moai Coffee
โอโอ้
นี่เป็นฝูงแกะ
น้ำหวานน้องโอโอ้ ไม่หลับน้องแกะหลับ ร้อนค่ะร้อน
มีตัวสีน้ำตาลด้วย
นะ น้องแกะร้อน นี่อันนี้กินกินกิน ร้อน ตัวนี้ชื่อน้องโอโอตัวนี้ชื่อน้องไตหลับ
น้องน้ำผึ้งเหรอ
น้องน้ำพึ่ง
นี่สวีทฮาร์ทไปไหนเนี่ยสวีทฮาร์ท
ชื่อน้องสมูทตี้ นี่น้องสมูทตี้
นี่หลบแดดครับ
ครับคุณลงแดดร้อนครับ
ร้อน
คนเลี้ยงไม่ร้อนโอเค แล้วมาเที่ยวกันนะคะ มากับเรามากับสตอต้องเที่ยว บ๊ายบาย